สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทารอตเจ็ดแปดเก้าทำนายรักนะพีเดในคลิปนี้เราจะมาในข้อเรื่องที่ว่า ตอนนี้วันนี้นะคะ ใครอยากทักมาหาคุณนะคะ อยากคุยกับคุณมากที่สุดนะคะ แล้วเขาจะทักมาไหมเนาะนะคะ มีกองไพ่มาเลือกสี่กองกองแรกคุณด็อกสีขาวกองที่สองคุณแคทกองที่สามคุณน้อนะกองที่สี่คุณด็อกสีดำทำสมาธิกดพอดหยุดเลือกกองไพ่เลือกสัตว์เลี้ยงที่น่ารักที่คุณชอบนะคะ สามารถเล่นได้ทั้งเพศหญิงเพศชายเพศที่สามนะคะ เรื่องราวอาจจะสลับสับเปลี่ยนกันได้ เหตุการณ์อาจจะเกิดขึ้นหรือว่าไม่เกิดขึ้นก็ได้เข้ามาเล่นเพื่อความสนุก เพื่อความเพลิดเพลินไม่จริงจังไม่ซีเรียสนะว่างๆก็เข้ามาเล่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งว่า วันนี้ตอนนี้นะคะ หรือว่า ภายในเวลาอันใกล้ๆนี้นะคะ จะมีใครทักแชททักไลน์ทักข้อความมาหาคุณหรือเปล่านะคะ มาค่ะนะคะ Knight of Wands นะอาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ คนต่างจังหวัดด้วยก็ได้นะคะ คนที่เคย คนที่เคยทำนิสัยไม่ดีนะคะคนที่ทำแบบว่าทำตัวลับๆล่อๆนะคะมามาหายหายนะคะเขาก็ยังทำเหมือนเดิมนะคะเรียกได้ว่าอย่างนี้แหละนะคะ มันก็เป็นนิสัยของเขานะคะ สิบถ้วยนะคะคนที่คุณเคยรักมากที่สุดนะคะคนที่คุณเคยคาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ชอบมากนะรักกันมากเนี่ยจบกันโดยกระทันหันด้วยนะคะเออก็ยังทักมาอยู่นะคะ เอ่อยังเหมือนกับว่าดื้อๆทักมาอยู่นะคะสามดาบคนที่เคยทำให้คุณเจ็บปวด นะคะ เป็นรักสามเศร้าด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าเขาไม่เลือกคุณเอ่ยหรือว่าคุณไม่เลือกเขาเนี่ยนะคะ ยังไงนะคะเขาก็ ทักมาหาคุณอยู่ดีนะคะ เพราะว่าเขาอะ ยังไม่มีใครนะเพราะว่าเขาโสดเนี่ยนะเขาคิดอยากจะทักมานะคะ อย่างเร็วก็หนึ่งเดือนหนึ่งวันนะอย่างช้าก็คงสิบเดือนนะคะ หรือว่าเดือนสิบเอ๊ะเดือนสิบก็เป็นเดือนนี้สินะคะ หรือว่าเดือนสิบปีหน้าเนี่ยไม่รู้นะ เพราะว่ามันเอ่อมันเป็นอารมณ์ที่แบบว่าที่เขาไม่กล้าทักมาหาคุณหรือว่าที่เขาหายไปเนี่ยนะคะ ที่เขาเงียบไปไม่คุยกับคุณเนี่ย เพราะว่านิสัยไม่ดีของเขาเนี่ยนะคะทำตัวเจ้าชู้ทำตัวมามาหายหายทำตัวไม่ชัดเจนกับคุณก็เลยเหมือนกับว่าเอออยากจะคุยกับคุณแทบตายนะคะ อยากจะส่งข้อความมาหาคุณทักแชทมาหาคุณแต่เหมือนกับว่า ไม่กล้านะจ๊ะมีความไม่กล้านะคะ ได้แต่แอบดูแอบเหมือนกับว่าแอบส่องแอบดูคุณอะผ่านโซเชียลอะไรต่างๆนะนะคะ ก็เรียกได้ว่าอย่างนี้แหละเดี๋ยวก็คงจะทักมานั่นแหละนะคะ เพราะว่าเขายังมีคุณอยู่ในใจเสมอนะจ๊ะ แล้ว เขาจะทักมาไหมเออนะ ในความคิดของเขานะไพ่ออกจะไพ่อาจจะออกออกมาในรูปแบบของการที่ว่าเขาคิดอยากจะทักมาแล้วเขาจะทักมาไหมนะคะขอไพ่ทำนายออกมาในเรื่องราวของความที่ว่าแม่นยำแล้วก็เป็นจริงเถอะนะคะ Ace of Cups นะคะ ทักมาค่ะนะคะมาขอโอกาสอะมาขอคืนดีกับคุณอะนะคะขอจีบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่ายังรักคุณอยู่นะคะแม้ว่าจะไปมีใครแม้ว่าเขาจะเคยมีใครแม้ว่าเขาจะจีบใครก็ตามแต่นะคะคนอื่น ไม่เหมาะสมเขาบอกว่าคนอื่นอ่ะไม่คู่ควรกับเขาหรอกนะคะมีคุณคนเดียวเท่านั้นแหละนะคะ Queen of Pentacles เนี่ยคุณคือหนึ่งในดวงใจของเขาคนเดียวเท่านั้นนะจ๊ะก็จะทักมาอยู่นะคะหนึ่งเดือนไม่เกินสองเดือนนะคะเนี่ยนะคะ Queen of Pentacles เนี่ยนะคะ อืมคุณอยู่ในใจเขาตลอดเวลานะคะ แม้ว่าเขาจะทำตัวเจ้าชู้นิสัยไม่ดีนะคะไปคุยกับคนอื่นเนี่ยนะคะแต่คนอื่นก็ไม่ได้เหมือนกับว่า มีความรู้สึกหรือว่ามีผลต่อหัวใจของเขาเลยนะคะเรียกได้ว่าอย่างนี้แหละนะคะอืมแล้วคุณ ถ้าเขาทักมาแล้วคุณจะทำอย่างไรเนาะนะคะเรามาดู ลักษณะของคุณกันดีกว่านะคะว่าคุณจะมีอาการยังไงถ้าเขาทักมานะคะ อ่านใจคุณก่อนห้าดาบคุณบอกว่า ก็ต้องคิดดูก่อนนะเพราะว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็นานมาแล้วมันก็รู้สึกเจ็บปวดนิดนึงนะเพราะว่าอาจจะเป็นคำพูดหรือว่าการกระทำของเขาที่มันไม่เคลียร์นะคะแต่ความรู้สึกผูกพันของคุณนะโหยหาเขาก็ยังอยู่นะคุณก็อยากให้เขาทักมานั่นแหละนะคุณก็ยังรออยู่เนี่ยแต่ว่า คุณอาจจะมีกำแพงนะหรือว่าอาจจะกำลังตัดสินใจว่า ไม่เอาและคนคนนี้นะ ไม่สนุกแล้วนะคะไม่ไว้ใจคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ไว้ใจเขา ก็ทักมาก็อาจจะคุยหรือว่าอาจจะตอบก็ได้ไม่ตอบก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะคะ ขึ้นอยู่กับว่า เรียกได้ว่าถ้าคุณมีคนอื่นคุณก็อาจจะไม่คุยแต่ถ้าคุณ ไม่มีใครคุณอาจจะคุยนะคะเรียกได้ว่าอย่างเงี้ยเก้าถ้วยเพราะว่าคุณไม่มีความสุขแล้วนะคุณไม่อยากให้เขาอยู่ในชีวิต แล้วก็มันอาจจะมีคนใหม่เข้ามาในช่วงเวลาที่ เขาทักมาด้วยก็ได้นะแล้วก็คุณก็เจอคนใหม่ด้วยพอดีนั่นแหละนะกำลังคุยอยู่กับคนใหม่ก็เลยเหมือนกับว่า เออคุยดีหรือไม่คุยดีตอบดีหรือไม่ตอบดีเนี่ยนะคะคุณก็เกรงใจคนใหม่เนาะนะคะเกรงใจความรู้สึกของตัวเองอ่ะคุณซื่อสัตย์ในความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ให้เกียรติคนใหม่ด้วยนะคะก็เรียกได้ว่าอย่างนี้ก็ ก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะคะว่าจะตอบเขาหรือเปล่าเนาะนะคะ ถ้ามาพอดีกับคนใหม่มาเนี่ยก็คงจะเหมือนกับว่าไม่ตอบดีกว่านะคะเปิดโอกาสให้คนใหม่ดีกว่าอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า ลัคนาราศีของคุณนะคนใหม่คนเก่าของคุณเนี่ยนะคะ สามคนเลยเนาะ ว่าลัคนาราศีอะไรนะคะ Moon นะราศีมีนชาวธาตุน้ำ Water นะคะราศีกรกฎ พิจิกนะคะมีนธาตุน้ำนะคะจูปิเตอร์ นะคะชาวธาตุลมกับไฟนะคะลมก็มีมิถุนตุลกุมนะไฟก็มีเมษสิงห์ธนูนะคะแล้วก็ Earth นะคะธาตุดินพฤษภกันมังกรวันที่เกิดของคุณและเขานะคะเป็นวันที่สิบสี่วันที่สิบแปดวันที่ยี่สิบสี่แล้วก็วันที่ยี่สิบหกจ้านะคะ ต่อมาคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะคะคุณแคท กับหัวข้อ พี เอ ดี ที่ว่า ใครอยากคุยกับคุณอยากทักมาหาคุณนะคะตอนนี้เวลานี้นะคะหรือว่าเร็วๆนี้ด้วยก็ได้เนาะนะคะ หัวใจคุณว่างหรือเปล่านะคะ เรามาดูก่อนนะคะว่า มีใครทักมาหาคุณหรือเปล่าเอ่ย คนเก่าหรือว่าคนใหม่นะคะไม่อยากจะถามหาคนเก่าเลยเนาะ เอาใหม่นะคะ เจอไพ่ไม่สวยเอาใหม่นะคะ อ้าว ไปดาบ เขาอยากทักมานะคะเขาอยากทักมาหาแต่บังเอิญเผอิญว่าคุณบล็อกเขาเนาะ นะคะเขาก็เหมือนกับว่าได้แต่กอดเก็บความรู้สึกอะคิดถึงคุณนะคะหวงแหนคุณอาจจะส่องดูคุณด้วยก็ได้นะคะแล้วก็ มันเหมือนกับว่าอาจจะเป็นตัวคุณเนาะที่ลังเลว่าเอ๊ะฉันจะไปปลดบล็อกไอ้คนนี้ดีไหมเนี่ยนะคะนิสัยเขาไม่ดีเนี่ยนึกจะมาก็มานึกจะคุยก็คุยเนี่ยนะคะ ไม่น่าไว้ใจมีคนอื่นอยู่หรือเปล่ามีแฟนอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะคะเหมือนกับว่าตัวเขาอาจจะมามาหายหายทำตัวนิสัยไม่ดีอ่ะมีคนคุยเยอะอะไรประมาณนี้แล้วก็สถานะก็ไม่ชัดเจนกับคุณด้วยนะคะไม่ให้สถานะคุณด้วยนะคะอาจจะเป็นฝ่ายคุณนะที่แบบว่ารอคอยความสัมพันธ์หรือว่า รอคอยการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปกับเขาแต่เขาก็ไม่ชัดเจนสักทีก็เลยเหมือนกับว่าตัดจบเนาะบล็อกแม่ง บล็อกแม่ง นะคะประมาณนี้นะจ๊ะอารมณ์ที่แบบโกรธนะคะ ฉันไม่ว่างขนาดนั้นนะคะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะทักมาหาคุณเร็วๆนี้นะคะ คนนี้หรือเปล่าเนี่ยนะคะ พยัคฆ์ร้ายศูนย์ศูนย์เจ็ด <laughs> มามาหายหายนะคะ พยัคฆ์ร้ายศูนย์ศูนย์เจ็ดจะทักมาหาคุณไหมเอ่ย หรือว่าอินทรีแดงนะคะ อ่าเดี๋ยว Temperance นะคุณก็เหมือนกับว่าพอมาเจอความรักความสัมพันธ์ที่แบบโอ๊ยคาดหวังไม่ได้ว่ะอุตส่าห์เสียเวลาคุยด้วยอะไรประมาณนี้คุณก็ได้แต่นิ่งเงียบอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะดูแลนะเยียวยาหัวใจตัวเองโอ้โหนะคะ สันโดษจ้านะโสดสนิทนะคะ ไม่เปิดใจนะคะ ไม่พร้อมจะเปิดใจให้ใคร แต่ก็มีคนเข้ามาเยอะนะ มีคนมาจีบคุณเยอะนะจ๊ะ เพราะว่าคุณเป็นเดอะสตาร์จ้านะคะ เออสวยหล่อน่ะ มีทั้งคนเก่าด้วยนะ คนเก่าก็อยากมาเนี่ย คนเก่าก็วางแผนอยากจะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยนะคะ แล้วก็ แต่ว่าตัวคุณอาจจะยังเหมือนกับว่า ทำใจไม่ได้ หรือว่ายังไม่พร้อมจะเปิดใจให้ใครนะ เพราะว่าคุณน่ะต้องการความรักความสัมพันธ์ที่มันแบบจริงจังเนาะนะคะ ถ้าใครเข้ามาเล่นๆก็คงจะแบบว่า ไม่คุยอ่ะนะคะ คุณบอกว่าไม่คุยนะคะ ว่าไม่ใช่เนื้อคู่นะคะ คุณรอเนื้อคู่อย่างเดียวเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองเนาะ คุณรอเนื้อคู่ คุณรอให้จักรวาลจัดสรรให้เนื้อคู่มาเจอคุณ คือแบบคุยรอบเดียวจบอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ไม่ชอบเหมือนกับว่าเบื่อความรู้สึกที่แบบไปคาดหวังกับอะไรที่มัน ลมๆแล้งๆนะ ไปเจอเดี๋ยวไปเจอพลังงานเก่าๆนะ คุณเบื่อ นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีคนเข้ามาไหม เพราะว่า Wheel of Fortune ออกมาแล้วแสดงว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมาน่ะ คุณอกหักหรือว่าผิดหวังกับความรักความสัมพันธ์ที่แบบเออบล็อกกันไปแล้วไม่คุยกันแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ เจอคนนิสัยไม่ดี เจอคนเจ้าชู้ เจอคนแบบว่าขี้เล่นนะคะ ชอบคุยนะคะ แต่ไม่ชอบพัฒนาความสัมพันธ์เนาะ เจ็ดดาเอ้ยเจ็ดถ้วยนะ คุณก็ยังมีความคาดฝันคาดหวังนะคะ ว่าอนาคตข้างหน้าคุณจะเจอคนที่ใช่เนี่ยแหละนะคะ คุยกันแบบเป็นเพื่อนไปก่อนนะ ก็มีคนเข้ามาคุยเยอะนะคะ แต่คาดหวังกับความสัมพันธ์ไม่ได้เลยนะคะ คุณอยากแต่งงานแล้วนะคะ โสดมานานแล้วคุณอยากแต่งงานแล้วนะคะ เออเจอไหม The Empress นะ คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขนะคะ อยู่กับตัวคุณเองนะคะ หรือว่าคุณอาจจะเข้าวัดฟังธรรม หรือว่าปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิอะไรของคุณไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยนะคะ แล้วก็อาจจะคุยหรือว่ามีเพื่อนคุยนะคะ ถ้าคุยก็คุยแบบเป็นเพื่อนนะคะ คุยแก้เหงาแก้เซ็ง แต่ถ้าหวังในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยว่าเป็นแฟนกันก็คงไม่คาดหวังเนาะนะคะ คุณจะมีโอกาสได้สละโสดไหมเอ่ยสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สอง จะได้สละโสดไหมเนี่ย มีเพื่อนคุยเยอะแยะมากมาย คนเก่าจะเข้ามาค่ะนะคะหกถ้วย คนเก่าเพื่อนเก่า ความสัมพันธ์เก่าๆ เพื่อนที่ทำงานเก่าอะไรเก่าๆเนี่ยนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่ คนเก่าจะกลับมาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่นะคะ คุยใหม่นะ เปลี่ยนนิสัยใหม่นะคะ The Tower นะคะ แล้วก็เจอ ความรักความสัมพันธ์ที่แบบ เออ นี่เห็นไหมนะจ๊ะ ผู้ชายคนนี้เข้ามาแล้ว ผู้หญิงคนนี้เข้ามาแล้วนะ หลังจากที่คุณได้อกหักผิดพลาดผิดหวังล้มเหลวนะคะ อกหักมาห้าเดือนนะ บอกไว้อย่างนี้นะคะ คนที่อกหักหรือว่าผิดหวังกับความสัมพันธ์มาประมาณ ห้าหก เดือนเนี่ย จะได้เจอคนใหม่เข้ามาในชีวิตนะคะ ความสัมพันธ์ใหม่ๆเนาะนะคะ แล้วก็พัฒนากันไปนะจ๊ะ ก็ คุยกันไปนั่นแหละ คุยกันไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าที่แบบว่าจะมาเจอกันเนาะ อาจจะยังไม่กล้าคอมมิตเมนต์นะคะ ไม่กล้าที่แบบจริงจังนะคะ ไม่กล้าที่จะคิดมากนะคะ พอถึงเวลาที่แบบจะต้อง สละโสดเนี่ยนะคะ เออ ก็ถึงเวลาที่แบบ โอ้ ใช่ ก็ตัดสินใจแต่งงาน หรือว่าอยู่กินด้วยกันเลยอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ ก็น่าจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นเนื้อคู่ของคุณจริงๆเนี่ยแหละนะคะ ก็เรียกได้ว่าคนที่เลือกกองไพ่คนที่สอง คุณก็ไม่โสดนะจ๊ะ แต่คุณต้องอกหักมาก่อนนะคะ บางคนบางท่านบอก โอ้ยหนูก็อกหักนะคะ ผมก็อกหักมาหลายครั้งแล้ว ไม่ได้แต่งงานสักทีเลยนะคะ ก็ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษานะคะ ก็อย่าเพิ่งรีบนะคะ เรียนรู้กันไปเนาะนะคะ ต่อมาคนที่เลือก เอ๋ย ขอโทษค่ะ นะคะ ลัคนาราศีของคุณและเขานะคะ ทอรัสนะคะ ราศีพฤษภนะคะ ธาตุดินแอร์นะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม แล้วก็เมอร์คิวรีคนที่เกิดในวันพุธนะคะ แซเทิร์นคนที่เกิดในวันเสาร์ ธาตุดินนะคะ วันที่เกิดของคุณและเขาเป็นวันที่สอง วันที่สิบห้า วันที่สิบเก้า แล้วก็วันที่ยี่สิบห้านะจ๊ะ โทษทีนะคะ รีบไปนิดนึง คนที่เลือกกองไพ่คนที่สาม หนอนน้อยนะจ๊ะ จีเมโจไดของเรานะคะ จะมาบอกอะไรกับคนที่เลือกกองไพ่คนที่สาม ใครอยากคุยอยากทักมาหาคุณมากที่สุดนะคะ เออที่อ่านออกมาเนี่ยนะคะ ลักษณะนิสัย เออ สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สามนะคะ สี่เหรียญนะคะ คุณก็เหมือนกับว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายนิ่งๆ หรือว่าไปเจอคนที่แบบว่าไม่ค่อยที่จะแสดงออก หรือว่าเป็นคนที่ มีโลกส่วนตัวมีอีโก้นะคะ รักความเป็นส่วนตัวรักความเป็นอิสระนะคะ หรือว่ายึดมั่นถือมั่นนะคะ ในอุดมการณ์อุดมคติของเขาเนี่ยนะห่วงพื้นที่ส่วนตัวด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนประหยัด เป็นคนมัธยัสถ์นะคะ เป็นคนที่ เอ่อทำงานนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจทำงานหาเงินเก่งเนาะนะคะ โฟกัสไปเรื่องของการทำงานการสร้างเนื้อสร้างตัวนะ เก้าเหรียญนะ คุณพร้อมทุกสถานการณ์นะ พร้อมทั้งเงิน พร้อมทั้ง เอ่อความรู้ความสามารถ พร้อมทั้งนะหน้าที่ที่พร้อมที่จะปฏิบัตินะคะ ต่อคู่ของคนรักนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สามมองว่าคุณอาจจะเคยผ่านชีวิตครอบครัวนะคะ แต่งงานเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายได้นะคะ เนี่ยนะคะ คุณ อาจจะเคยผิดพลาดผิดหวังนะ อกหักนะคะ รักคุดมานะคะ ล้มเหลว ครอบครัวชีวิตล้มเหลวเนี่ยนะคะ แล้วคุณก็เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่แบบเก่งนะคะ เป็นหัวหน้าครอบครัวนะ ขยัน หางานทำงานเนาะนะคะ มีธุรกิจการงานเป็นของตัวเองด้วยก็ได้นะคะ มีความรับผิดชอบเกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยนะคะ หรือว่าถ้าเป็นคนโสดที่แบบว่าไม่มีลูกนะคะ ไม่มีครอบครัวใหญ่นะคะ ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีนะ เป็นผู้หญิงผู้ชายที่สวยหล่อ perfect นะคะ มีความมั่นคงในชีวิตการงานนะคะ พร้อมที่จะแต่งงาน พร้อมที่จะมีคู่ครองคนรัก The Tower เนี่ยมันเป็นอารมณ์แบบว่าใช้ชีวิตอย่างโสดๆเนาะ เพราะว่า ผ่านชีวิตรัก ผ่านประสบการณ์ความรักมานะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตที่มันอิสระนะคะ อยากไปไหนก็ไปนะ อยากไปเที่ยวก็ไป อยากไปกินก็ไปนะคะ อยากทำงานก็ทำอ่ะ คือมุ่งประเด็นนะคะ โฟกัสที่การทำงานอย่างเดียวเลยเนาะนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของคนที่จะเข้ามาคบมาคุยกับคุณด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขาคนนี้เข้ามาหาคุณหรือยังนะจ๊ะ คนที่เขาอยากจะคบคุยกับคุณนะคะ อยากจะทักมาหาคุณเขาจะเข้ามาหาคุณหรือยังเอ่ยนะคะ ในเมื่อมีความพร้อมสักขนาดนี้แล้วเดทคนคนนี้ก็เคย ผ่านประสบการณ์ชีวิตรักมา เช่นกันกับคุณนี่แหละนะคะ เป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าเป็นคนทางไกล นะคะ คนที่เหมือนกับว่าล้มเหลวในเรื่องราวของความรักต้องการคนที่จะมาดูแลหัวใจดามหัวใจของเขาต้องการคู่ครองคนรักต้องการแฟนหรือว่าเป็นเพื่อนนะคุยปลอบใจกันเนี่ยนะคะสถานะอาจจะให้คุณเป็นเพื่อนนะคะ แต่คุยกันอาจจะเหมือนกับว่า ยังไม่รู้ถึง ความต้องการของกันและกัน The Magician in Reverse เรียกได้ว่าคนคนนี้อาจจะแสดงออกนะคะ ภายนอก ไม่ตรงกับภายในนะคะ เพราะมองว่าคนคนนี้ ยังมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เขายังมีแฟนหรือว่ามีใครอยู่ในใจเขาอยู่อ่ะ คือเขาในช่วงเวลาที่เขายัง ทำใจไม่ได้ เขาอาจจะมาเจอคุณนะคะ อาจจะเหมือนกับว่ามีคุณ เข้ามาในชีวิตนะคะ แต่เขายังตัดขาดความสัมพันธ์เก่ากับคนเก่าไม่ได้เลยนะคะ เออ เรียกได้ว่าอย่างเงี้ย หรือว่าเขาอาจจะรอว่า ให้คนเก่ากับเขาอะ กลับมาคุยกันกลับมาเคลียร์กัน แต่ว่ามีคุณเข้ามาในชีวิตแล้วนะคะ มันก็เริ่มเครียดแล้วทีเนี้ยนะคะ เริ่มเครียดแล้วกับสถานการณ์ที่แบบว่าเขาจะต้องเลือกนะคะ ระหว่างคุณกับคนเก่าของเขาเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขาทักมาหาคุณคุยกับคุณแล้วเขา เลือกคุณไหมนะคะ เลือกที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปกับคุณไหม เลือกคุณเป็นแฟนไหม อะไรประมาณนี้เนาะนะคะ หกถ้วยเขาเลือกคนเก่านะคะ ถ้าคุณเป็นคนเก่าเขาก็เลือกคุณ แต่ถ้ามีคนใหม่อ่ะ มันเหมือนกับว่า เดท เลือก เอ๊ะ คนเก่ามาก่อน คนเก่าก็ยังอยู่ในใจเขา นะคะ ห้าดาบ เอ่อ The Lover เอ้ย มองว่าสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สาม ห้าดาบถ้วย The Lover เพราะว่าคนเก่าอ่ะมีโอกาสที่แบบว่าจะกลับมาหาเขานะคะแล้วก็เขาก็มีความรู้สึกกับคุณด้วยนะคะหลงรักหลงชอบคุณด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า คนคนนี้เขาจะเลือกใครระหว่างคุณนะคะกับอีกคนหนึ่งดีกว่านะคะไม่ถามว่าคนเก่าเพราะว่าไม่รู้ว่าคุณเป็นคนเก่าหรือว่าเป็นคนใหม่นะ เขาจะเลือกใครระหว่างคุณ กับคนนั้นสองดาบยังเลือกไม่ได้ค่ะ ยังเลือกไม่ได้ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ เขามีความสุขนะคะที่ได้คุยทั้งสองคนเลยนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าคุณทั้งสองคนแล้วก็คนเก่าคนนั้น ก็เป็นคนที่แบบว่ามีคุณสมบัติเหมือนกันด้วยนะคะ เออแต่ คนนั้นเพียงแค่เป็นสถานะของแฟนเก่านะคะก็เลยเหมือนกับว่าตัดไม่ได้อะ ถ้าเลือกเนาะ เลือกถ้าคุณเป็นคนใหม่เขาอาจจะเลือกความสัมพันธ์เก่าเลือกภรรยาเก่าของเขาสามีเก่าของเขานะคะ แต่ถ้า คุณเป็นคนเก่าเขาก็เลือกคุณแหละนะคะก็ภาวนาขอให้คุณเป็นคนเก่านะคนที่มาเลือกกองไพ่คนที่สามนะจ๊ะเออนะ แฟนเก่าสามีเก่าของคุณนั่นแหละจะทักมาหาเนาะ บอกว่าอย่างนี้แล้วกันนะคะ อืม Queen of Pentacles เนี่ยคุณยังอยู่ในใจเขาเสมอนะคะ เออขอทำนายว่า นะคะอยากจะให้คุณเป็นคนเก่านะคะอยากจะให้สามีเก่าแฟนเก่าของคุณทักมาหาคุณแล้วเขาก็เลือกคุณนะคะ แม้เขาจะมีคนใหม่คบคุยก็ตามแต่นะคะ ลัคนาราศีของคุณและ แฟนเก่าของคุณนะคะสามีเก่าของคุณคนคบคนคุยเก่าของคุณคือใคร นะคะราศีอะไรวีนัสนะคะชาวธาตุน้ำ คนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ Sagittarius นะคะราศีธนูชาวธาตุไฟ Pisces เนาะนะคะราศีมีนชาวธาตุน้ำแล้วก็ Earth นะชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรวันที่เกิดของคุณและเขานะคะเป็นวันที่เก้าวันที่สิบสองวันที่สิบหกแล้วก็วันที่ยี่สิบหกนะจ๊ะ ต่อมาคนที่เลือกกองไพ่กองที่สี่นะคะ คุณด็อกสีดำกับหัวข้อ พี เอ ดี ที่ว่า ใครอยากทักมาหาคุณอยากคุยกับคุณมากที่สุดนะคะ เขาจะทักมาไหมนะคะตอนนี้เขาจะทักมาไหมหรือว่าเร็วๆนี้เขาจะทักมาไหมนะคะ ลักษณะของเขาเป็น The Empress จ้านะคะ เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่อาจจะเป็นแฟนเป็นภรรยาเป็นสามีของคุณเป็นผู้หญิงที่ร่ำรวยนะคะ มีความมั่งคั่งมีความสุขนะคะหรือว่าคุณอาจจะยกย่องเทิดทูนให้ เขาเป็นแฟนเป็นภรรยาเป็นสามีในอนาคตของคุณด้วยก็ได้นะเป็นเออเรียกได้ว่าอย่างนี้แหละนะคะ The Fool นะคะ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า The Fool in the World เนาะแต่งงานกันแล้วอยู่กินด้วยกันแล้วชัดเจนกันแล้วเนาะเป็นสามีเป็นเป็นภรรยาที่มันถูกต้องตามกฎหมายห้าถ้วยนะคะมีปัญหามีปากเสียงกันหรือเปล่าเนี่ยนะคะไม่คุยกัน นะ โกรธกันเดี๋ยวเดวิลนะคะโกรธกันก็ตัดกันไม่ขาดหรอก ก็รักกันสักขนาดนี้นะคะ คุณอยากจะให้เขาทักมาใช่ไหมล่ะคุณกับเขาทะเลาะกันใช่ไหมเนี่ยนะคะมันเหมือนกับว่าเป็นอาการที่แบบว่ารอให้แฟนรอให้ภรรยาสามีมาง้อนะคะทะเลาะกันไม่ว่าไม่ว่าจะนิสัยอะไรของเขาก็ตามแต่เห็นไหมนะคะห้าคทาเนี่ยทะเลาะกันน่ะ มีปากเสียงกันนะคะ มีความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะไม่คุยกันเลยไม่เคลียร์กันเลยนะคะแต่ทะเลาะกันยังไงก็ยังมีการที่แบบ มีสถานะที่แบบเป็นครอบครัวเป็นภรรยาเป็นสามีเป็นแฟนกันอยู่นะคะบล็อกกัน นะคะไม่คุยกัน ไม่เรียกว่าบล็อกกันหรอกนะคุยกันได้โทรหากันได้ทักแชทคุยกันได้แต่ไม่คุยนะคะ เอออาจจะเป็นความรู้สึกของคุณนะที่แบบเออเมื่อไหร่มึงจะโทรมาง้อเมื่อไหร่มึงจะทักมาง้อกูเนี่ยฮะกูรออยู่ฮะฮะฮะจะทักมาไหมนะโกรธแล้วนะคะแต่ก็ทำเป็นเฉยไงนะก็ทำเหมือนกับว่าไม่สนใจเขาอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะให้แฟนตัวเองแหละทักมานะบอกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสามีคุณแฟนคุณนะคะจะทักมาไหมเอ่ย เขาจะทักมาไหมเนี่ยนะคะอุตส่าห์ปลดบล็อกแล้วบางคนบอกฉันบล็อกฉันแกล้งบล็อกไงนะคะเลิกเพื่อนนะคะเลิกเพื่อนเลิกไลน์นะแต่เบอร์โทรก็ยังมีอยู่นะจ๊ะไม่ได้บล็อกเบอร์อะไรประมาณนี้ Five of Swords อ่ะ ความขัดแย้งนะเนี่ยนะคะปากกระใจให้มันตรงกันหน่อยนะเธอนะคะเจ็ดถ้วยทำเป็นแบบว่าไม่สนใจทำเป็นไปสนใจเรื่องอื่นทำเป็นไปสนใจเรื่องงานนะ ปิดบังความรู้สึกเนี่ยนะคะ ปิดบังความรู้สึกของตัวเองเนี่ยนะคะ คือแบบโหยหาคือทักมาสักทีเมื่อไหร่จะมาง้อสักทีนะคะเมื่อไหร่จะมาขอเหมือนเหมือนกับว่าเมื่อไหร่จะมาขอโทษสักทีเมื่อไหร่จะมาง้อสักทีรออยู่นะอะไรประมาณนี้ถ้าแบบว่า คนที่เลิกกองใบกองสี่คุณไปทะเลาะกับแฟนภรรยาสามีของคุณคุณก็อยากจะไปขอโอกาสอยากจะไปทักหาเขาแต่เหมือนกับว่าเนี่ยนะคะกำลังคิดอยู่ว่าทักไปดีหรือเปล่าไม่ทักไปดีอะไรประมาณนี้กำลังมีความที่แบบ ต่อต้านความรู้สึกของตัวเองอยู่นะคือแบบว่าอยากจะคุยมากๆเลยอยากจะส่งข้อความอยากจะติดต่อนะคะเออไปขอคืนดีนะคะแต่เหมือนกับว่าไม่กล้านะคะเรียกได้ว่า ไม่กล้าที่จะส่งข้อความไปนะกลัวโดนด่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็ บางคนบางท่านนะ ถ้าเป็นผู้ชายก็คุณมีลักษณะของเอ่อ ความเป็น The Emperor เนาะนะคะ คนที่แบบว่าชอบเอาชนะนะคะไม่ไม่ยอมก้มหัวให้ใครนะคะชอบมีลักษณะของความเป็นผู้นำนะคะ แต่ เดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าเป็นผู้หญิงนะ ผู้ชายคนนี้เขาก็ค่อนข้างจะมีอีโก้นิดนึงนะคะ ก็ให้เวลาเขานิดนึงนะคะ กว่าเขาจะทักมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะทักมาไหมเอ่ย เขาก็ให้คุณอยู่ในใจเขานะนะคะ เขาก็ทำเป็นแบบนิ่งๆเฉยๆไปแหละนะคะ ตามบุคลิกนิสัยของเขาเนี่ย เดี๋ยวก็ทักมาค่ะนะคะหนึ่งเดือนเนี่ยนะคะหนึ่งเหรียญหนึ่งเดือน แล้วก็ Queen of Wands เนี่ยนะคะหนึ่งคทาทั้ง King เอ่อทั้ง Knight ทั้ง Queen นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเขาพยายามที่จะต่อสู้นะคะ ต่อสู้ต่อต้านความรู้สึกที่แบบ บอกว่า ไม่ต้องทักไปหรอก เดี๋ยวมันก็หายโกรธเองแหละนะคะ แต่จริงๆแล้วคือแบบทักดีกว่านะคะ สุดท้ายแล้วก็ทักดีกว่านะคะ เดี๋ยวโกรธกันนานไปกว่านี้แบบคุณจะไม่ให้อภัยเขาเนาะนะคะ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเขาก็ทักมานั่นแหละนะคะ ประมาณนี้นะจ๊ะ ไม่เกินหนึ่งวัน ไม่เกินหนึ่งเดือน ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะคะ เออ ทักมาแน่นอนนะคะ เออ ประมาณนี้นะจ๊ะ งอนอะไรกันนะคะ เล่าสู่กันฟังนะจ๊ะ เรามาดูลัคนาราศีของคุณและเขานะคะ ว่าเป็นกลุ่มชาวธาตุใดราศีใด แอรีสนะคะ ราศีเมษชาวธาตุไฟ มีนนะคะชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็ จูปิเตอร์นะคะ ไฟผสมลมนะคะ วีนัส ชาวธาตุน้ำนะคะ คนที่เกิดในวันศุกร์ด้วยก็ได้นะคะ วันที่เกิดของคุณและเขาเป็นวันที่หนึ่ง วันที่สิบสี่ วันที่สิบหก แล้วก็วันที่สิบแปดนะคะ ก็ ตรงไม่ตรงอย่างไรนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ